แผงขายปลาที่ตลาดสดแถวบ้านพ่อปู่กับแม่ย่าก็คือใหญ่มาก แล้วก็มีปลาขายเยอะหลากหลาย มากกว่าแผงปลาที่ตลาดสดแถวบ้านกล้วยที่มีขายอยู่แค่แผงเดียว แถมก็ยังมีพ่อค้าเชียร์ปลา มาคอยยืนแนะนำถามไถ่ลูกค้าว่า รับปลาสักโลไหมครับ พี่สาวคนสวยฮ่าในฐานะลูกค้า พอได้ฟังคำนี้แล้วก็อยากจะเหมาปลาช่วยพ่อค้าให้หมดแผงไปเลย แต่ด้วยงบที่มีจำกัดกล้วยจึงจะต้องเลือกซื้อปลาแค่ที่อยากจะกินจริง ๆ เท่านั้น รอก่อนนะจ๊ะน้องๆพ่อค้าเชียร์ปลาถ้าพี่รวยเมื่อไหร่พี่จะกลับมาซื้อให้หมดเลย เลือกไปเลือกมากุ้ยก็เลยมาซื้อปลาแมคเคอเรลหนึ่งกิโลที่ร้านนี้ ราคากิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะว่ากล้วยตั้งใจว่าจะเอาไปทำเป็นปลากระป๋อง หรือว่าปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศกินแซ่บๆนั่นเอง แถมวันนี้กล้วยก็ยังมีหม้ออัดแรงดันมาต้มด้วยจะได้เปื่อยไวขึ้น ไม่ต้องต้มนานแล้วไม่ใช่ของใหม่นะ พอดีว่าเพื่อนกล้วยไม่ได้ใช้งาน ก็เลยเอามาขายต่อให้กล้วยในราคาน่ารักค่ะ มาเริ่มลงมือทำโดยที่กล้วยจะเอาน้องปลามาทำความสะอาดก่อน ตัดหัวตัดหางออกเอาแค่ตัวเท่านั้น แล้วก็เอาไส้ปลาเอาทุกอย่างในพุงออกให้หมด หั่นปลาเป็นสองท่อนกล้วยซื้อปลามาทั้งหมดสี่ตัว พอหั่นออกมาแล้วก็จะได้แปดชิ้น นำปลาไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีๆ ล้างทุกซอกทุกมุม ถึงจะสะอาดแต่เนื้อปลาก็ยังมีกลิ่นคาวอยู่กล้วยก็เลยจะเอาเนื้อปลาไปต้มในน้ำเดือดสักแป๊บ ต้มไม่ต้องนานนะคะ สักสองนาที ก็เอาออกมาล้างด้วยน้ำเย็นแล้วก็พักเอาไว้ก่อน จากนั้นกล้วยก็จะมาหั่นหัวหอมหนึ่งหัวใหญ่ หั่นกระเทียมกลีบใหญ่แปดกลีบ หั่นเสร็จแล้วก็นำลงไปใส่ในโถปั่น นี่ก็คือซอสมะเขือเทศแบบโฮมเมดที่แม่ย่ากล้วยทำเอง ปกติจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นนะคะ แต่กล้วยมีของแม่ย่ากล้วยก็จะใช้ตัวนี้แหละ มันแซ่บกว่าอีก กล้วยจะใช้ที่ปั่นซุปตัวนี้ในการปั่นนะ แล้วก็ปั่นทุกอย่างในโถให้แหลก ปั่นให้ละเอียดละเอียดจนเป็นเนื้อครีมเลย ปั่นเสร็จแล้วก็นำไปเทใส่ในหม้ออัดแรงดัน ด้วยความที่กล้วยเสียดายซอสที่มันเหลืออยู่ในขวดในโถ กล้วยก็เลยเอาน้ำเปล่าผสมลงไป แล้วก็เขย่าเขย่าให้ซอสมันออกมาให้หมด ถ้าจะให้แซ่บๆเนี่ยก็ต้องใส่ซอสมะเขือเทศแบบนี้ใส่ลงไปด้วย มันจะเพิ่มความกลมกล่อมยิ่งขึ้น ถ้าใครอยากใส่ซอสพริกเข้าไปด้วยก็ได้นะ ใส่น้ำเขย่าเขย่าด้วยเหมือนเดิม เสียดาย จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสตุรกีหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะ คนเครื่องปรุงกับซอสมะเขือเทศให้เข้ากัน ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ปลาลงไป คนซอสมากลบตัวปลาด้วย แล้วก็เริ่มต้มได้เลย จากปกติถ้าใช้หม้อธรรมดาต้มต้องต้มถึงสามชั่วโมงเลยนะคะ แต่หม้ออัดแรงดันน่ะต้มแค่สามสิบนาทีเท่านั้น พอต้มเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ สุดยอด น่ากินมากก็อยากจะกินปลาร้าปลากระป๋องสูตรคุณมาวินมาตั้งนานแล้ว วันนี้แหละจะได้ทำสมใจ ต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำปลาร้าลงไป ตามด้วยพริกกระเทียมหอมแดงใบมะกรูดหั่นฝอยแต่กล้วยจะเพิ่มเห็ดเข้าไปด้วยนะ ใส่ลงไปในหม้อให้หมดเลย ตามด้วยปลากระป๋อง จากนั้นก็ต้มไปสักพัก ต้มให้ทุกอย่างสุกดี โดยเฉพาะเห็ด พอดีกล้วยไม่มีเส้นขนมจีน ก็เลยจะใส่เส้นมาม่าลงไปแทน ไหนๆก็ไหนๆใส่เครื่องปรุงลงไปด้วยก็แล้วกัน ซองเดียวไม่น่าจะอิ่ม ใส่สองซองลงไปเลย ต้มจนเส้นสุกดีแล้วก็บีบเลมอนลงไปหนึ่งลูก จะได้เปรี้ยวแซ่บสะใจ เอ๊ะ นี่มันมาม่าปลากระป๋องชัดๆ <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ไข่ดาวลงไป พอคลุกเคล้าไข่ดาวกับน้ำซอสแล้วก็ใช้ได้ หน้าตาน่ากินสุดๆ
มาค่ะ น่ากินมาก อุ๊ย
เมื่อกี้ชิมรสดูแล้วคือแซ่บมาก รสมาก มากินเลย กินไข่ก่อน แต่ว่ากล้วยทอดไข่สุกอะ กล้วยทอดไข่แบบว่าสุกไม่เยิ้มเลยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อืม อืม อร่อยมาก มีความแบบ ขนมจีนอะ <laughs> มีความขนมจีนมากอะ เฮ้ย ว่าไม่ได้ อร่อยจริง อืม อืม ปลากระป๋อง ปลากระป๋องชิ้นเบอร์เริ่ม เดี๋ยวชิมกับปลากระป๋องก่อน แกะเนื้อออกก่อน ก้างก็ไม่ได้เละมากนะ ก้างไม่ได้เละ อืม อืม อร่อย ได้ ปลาเนื้อแน่นเนื้อเด้งมาก สุดยอด ภูมิใจมาก เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้กินแบบ กินกับข้าว แต่วันนี้อยากลองอยากลองเมนูนี้มานานแล้วนะคะ แบบว่าเห็นเป็นไวรัลมานานแล้วอยากลอง แต่ว่าไม่มีปลากระป๋อง ปลากระป๋องมันแพง ทุกคนที่ตุรกีปลากระป๋องแพงร้อยกว่าบาทนะ เฮ้ยก็เลยต้องแบบมาทำเอง ทำเองก็อร่อย อืม โอ้ เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ นอนตายตาหลับ อร่อยกว่ามาม่าปลากระป๋องบอกเลย ไปลองทำกันได้นะคะทุกคน ใครมีมาม่าซื้อง่ายก็ลองหามาทำดู เมนูคุณมาวินที่เป็นกระแส ปลาร้าปลากระป๋องอะ เดี๋ยวให้อาริสมาลองชิมดู อาลิฟ come ใช่ใช่ อาลิฟชอบกินแค่เส้นนะคะ เอาแค่เส้น just noodle เอาแค่เส้น fish too little โอเค
Mm-hmm.
เนื้อปลาด้วยนิดนึง ไม่เอาอย่างอื่นเลย เอาเนื้อปลามาใส่ด้วยนิดนึง
Fish we cooking yummy.
Yes yummy yummy อร่อยอร่อย อ่ะ ลองชิมดู เป่าก่อนเป่าก่อน
Don't have bone, right?
Yes เป็นไง
I think I don't like.
ไม่ชอบเหรอ
May shop.
ไม่ชอบ โอเค เฮ้ยว่าแล้ว คิดไว้แล้วว่าต้องไม่ชอบ เผ็ดใช่ไหม โอเค go
Little. May shop, but I can eat it.
กล้วยกินคนเดียว โอเค ไป บอกแล้วนะคะว่าอาริฟเขาต้องไม่ชอบเพราะว่ามันกลิ่นแรงหมดเลย ทั้งเครื่องเทศทั้งอะไรอย่างเงี้ย เขายังไม่ชินนะคะทุกคน แต่กล้วยชอบมาก ชอบมาก ทั้งกลิ่นตะไคร้ เอ้ยไม่ใช่ ทั้งกลิ่นใบมะกรูดโน่นนี่ กลิ่นปลาอีก ไม่ได้ ดีแล้ว <laughs> กินคนเดียว อืม โอ้ย อืม อร่อยมาก สุดยอด กินไม่หมดค่ะทุกคนเหลือนิดนึงไม่ไหวจริงๆ โอ้มันเยอะมันอิ่มมาก โอ้ยเอาละค่ะ คลิปนี้ไว้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กล้วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ